สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมพวกผม Besperz นะฮะทุกท่านที่อยู่กับเกม Smash Legends กันอีกเช่นเคยนะครับผมโดยในวันนี้นะผมก็เป็น patch ใหม่แล้วเนาะเป็น patch ตัวละครพินอคกิโอแล้วนะผมซึ่งวันนี้ผมก็ไม่ได้มารีวิวตัวละครพินอคกิโอแต่อย่างใดนะฮะเมื่อกี้เสียงคอมผมเองโอเค เมื่อกี้เหมือน OBS crash อะไรไม่รู้นะครับผมคอมผมเป็นอะไรก็ไม่รู้นะผมโอเคเรามาพูดต่อแล้วกันนะฮะเนื่องจากว่ามันเป็น patch ตัวละครพินอคกิโอนะผมแต่ผมยังไม่มีตังค์นะครับซึ่งพอผมไปกดลองมาแล้วเนี่ยบวกกับเมื่อวานผม live stream นะผมก็คือวันนี้วันเสาร์เนาะอาจลงวันอาทิตย์แม่งเลยนะผมไม่ก็คลิปนี้อาจจะลงวันอาทิตย์หรือวันอังคารนะฮะโอเคตัวละครพินอคกิโอมันจะเป็นตัวละครที่ต้องเล่นระยะไว้ทุกคน เพราะว่า นี่นะครับผมถ้าเราตีเนี่ยแล้วว่าศัตรูอยู่ปลายดาบเนี่ยมันจะเกิดอาการแบบเหมือนเขาเรียกว่าติด critical นะครับผมเชิบแบบนี้ถ้าเราตีใกล้ๆไม่ทัน อันนี้ติดคีทุกอันเลยอ่ะ อ้าว เมื่อกี้นะผมเห็นไหมฮิตมันจะเป็น250นะฮะคือ ประมาณนี้นะผมก็คือถ้าพินอคคิโอตีโดนศัตรูตรงที่ปลายดาบเนี่ยมันจะติด cri นะผมเลยคือจะแรงขึ้นนั่นเองนะครับเห็นไหมอันนี้คือไม่ติดนะ ประมาณนี้ ซึ่งไอระยะ critical เนี่ยมันจะไปเหมือนกับระยะของ skill ราพันเซลนะครับผมเพราะฉะนั้นนะผมในคลิปนี้เราจะมาฝึกเล่นพินอคคิโอโดยตัวละครราพันเซลกันนะฮะ <laughs> เกินถึงตัวละครใหม่มาตั้งนานนะผมก็คือคลิปนี้เราจะมาเล่นราพันเซลนั่นเองนะครับผมโดยนะครับผม perk ในวันนี้เนี่ยผมจะไม่ได้เอา perk นักบินไปนะครับผมมันจะเป็น perk ในรูปแบบของ perk ธรรมดาเลยเว้ยทุกคนก็คือเป็น perk ที่เน้น ulti จุกๆเลยนะครับผมว่า perk เนี่ยน่าจะ work ตัวนั้นสำหรับราพันเซลนะครับณตอนนี้นะ ส่วน rune ที่จะเอาไปนะผมก็จะเป็น rune โจมตีแล้วก็ rune โล่นะครับโอเค perk ก็2 perk นี้นะผมฝั่งทั้งเป็นนะผมเพิ่มความเสี่ยงทางท่า ultimate แล้วก็ perk นี้ก็คือเมื่อฆ่าศัตรูได้เนี่ยเราจะได้รับผลของท่า ultimate อ่ะ15 วินาทีนะครับมันจะเป็นผลระเบิดของท่า ultimate นะครับผมโอเคเรามากดกันเลยดีกว่าเกริ่นถึงตัวใหม่ตั้งนานนะผมแต่เล่นลาพาเซลเนาะเลยคลิปนี้นะฮะ <laughs> คือเดิมที่ผมวางแผนไว้ว่าคลิปนี้จะเล่นหมูนะครับผมแต่ไหนๆก็ได้ไหนแล้วเราก็แบบคนวิธีจะว่าคิดค้นก็ไม่เชิงหรอกมีคนคิดค้นเมื่อวานนะบอกว่าเล่นลาพาเซลอาจจะฝึกพินอคคิโอได้นะครับผมซึ่งก็ไม่รู้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเล่นในคลิปเนี่ยนะเราจะเล่นลาพาเซลแบบที่พื้นกันนะครับผมเราจะเน้นเล่นที่พื้นอย่างเดียวเลยนะฮะเพราะว่า skill ของราพาเซลที่พื้นเนี่ยมันจะเป็นการ stun ด้านหน้าเว้ยทุกคนแล้วถ้ามัน stun ไม่โดนเนี่ยมันมีโอกาสวืดเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะพยายามไม่วืดนะครับผม ชึบ โอ้ย ชึบ โป๊ะไงแน่เป็นไง โดนอยู่โดนอยู่ โอเค ปึ๊บ โป๊ะอือหือ อือหืออือหือค้างที่ดอย
Everyone is weak,
โคตรเดือด โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยแหลกแหลกแหลก ชึบชึบ โอเค ชึบ ปับปับปับอือหือดูเลือดดูเลือดทุกคนดูเลือด ดูเลือดศัตรูนะครับผม ชึบไม่โดน โอ้ยโอ้ยโอ้ยตาย แหลกเท่านั้นแหละแหลกเท่านั้นแหละเมื่อกี้ <laughs> มา เราจะเน้นเล่นแต่ที่พื้นนะครับผมปับไงโดนทุกคนอ่ะ ไหนไหนไหนละกดเลย โอ้ย โอ้ยตายเมื่อกี้ผมเผลอกด ulti ด้วยนะผม ulti หายเลยนะฮะชิบหายละชิบหายละ มีโอกาสแพ้สูงโอ้ย เออ ผมว่าผมเล่นเยอะไปอ่ะ สงสัยผมเล่นเยอะไป ฮึบไม่โดน ฮึบ โอ้ยตาย อันนี้พลาดอันนี้ผมพลาดเองนะครับผมเรียบร้อยแพ้เป็นการเปิดคลิปที่ดีนะครับผมเปิดมาก็แพ้เลยนะฮะ <laughs> เมื่อกี้ผมสงสัยผมเล่นเยอะไปเว้ยทุกคนผมน่าจะเล่นเยอะไปนะครับผมดูโอ้ยกดผิด จะกดดูผลงานซะหน่อยมาเจอกับทีมเราในฝั่งตรงข้ามนะผมเมื่อดอมนี้นะฮะ ได้เวลาแก้แค้นนะผมทีมเราไม่รู้ว่าเขาทำให้เราแพ้หรือเราทำให้เขาแพ้นะฮะ โอเค ชิบ โอเค โจะโจะโจะ ชึบชึบชึบ เอ้ยทำไมผมแหลก โอเคมีการเกิดกดอีโมกันสักนิดสักหน่อยโอเค ชึบ ชึบชึบชึบ เป็นไงเมื่อกี้เราขัดอติบูได้นะครับผมโคตรเดือดเสียงลายผมเองฮึบ ปึ๊บปึ๊บ โอเคหลบ โอ้ย ฮึบ ชึบชึบชึบ เน้นตีพื้นไปนะครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บบางจังหวะเรากด skill กลางอากาศก็ได้นะครับผม ชึบ โอ้โหไคเซอร์เราโอเคโอเคโอเค โอ้ย โอ้ย ปึ๊บปึ๊บ ปับปับเรียบร้อยกระจายโดน โดน โอ้ย โอ้เข้าไม่ได้เมื่อกี้เข้าไม่ถึงนะครับผม โอเค มาใหม่มาใหม่ ชึบ ชึบ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย ปึ๊บตบเรียบร้อยแตกสอง แตกสามเรียบร้อยเป็นไงอันตรงๆนะทุกคนลาปันเซล ulti มันค่อนข้างแรงมากๆนะครับผม แรงจัดๆเลยแหละ เรียบร้อยแตกจึบจึบจึบ โอ้ยแตกเหมือนกัน ไคเซอร์ ไคเซอร์ ไคเซอร์เหลือคนเดียวแต่ก็โอ้โหไคเซอร์ยิงไม่ได้นะผมไคเซอร์เมื่อกี้สู้กับ ชึบ ชึบ ไม่ทันไม่ทันไม่ทันชึบชึบชึบ ชึบชึบชึบตีไป ฮึบฮึบโอเค เมื่อกี้ผมรีบกด ulti เกินไปหน่อย ปับ เออโคตรสวยนะผม stun ให้นะฮะ อย่างสวย โช โชโชโช เรียบร้อย จบยัง ปับปับปับ ยังไม่จบจบยังยังอีกยังอีกยังอีก ฮึบ จึบจึบ ตีไป เอาตีไป ฮึบโอเค โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค เรียบร้อยเมื่อกี้ปอยผมเราไปโดนของซินดี้พอดีนะครับผมMVP ไปนะผมสำหรับรอบนี้ผม damage ค่อนข้างหนักหน่วงนะฮะเอาตรงๆอ่ะผมว่าเนี่ย work แหละ <laughs> แพ้หนึ่งชนะหนึ่งนะผมรอบนี้เราต้องชนะนะฮะแต่เหมือนจะเจอ bot oh my god โอเคนะผมรอบนี้เจอคนนะฮะเมื่อกี้เจอ bot ไปหนึ่งทีนะผมแต่ชื่อฝั่งตรงข้ามนี่คนไทย <laughs> อันนั้นคือคนนะทุกคนมั่นใจแล้วแต่ว่าคนแน่นอนนะครับผมตีไปก่อนนะครับผมโอ้ยโอ้โหโดนทุกดอกไฮยาแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ ผมต้องใจเย็นมากกว่านี้ชึบ ชึบชึบชึบ ปับปับโอเค ปับปับปับโอเค
Everyone is weak, aren't they?
ปึ๊บ จึบจึบโอเค ขอเก็บเลือดสักครู่หนึ่งปึ๊บปึ๊บโอ้ยไม่ทันอุ้ยไม่ทัน เอ๊ะ โอ้ยยังสวยยังสวยยังสวย ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค โอ้โหพลาดเมื่อกี้ผมใจร้อนไปหน่อยนะผมจะโดดตีลิงนะฮะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรายังไม่แพ้นะผมเราอย่ายอมแพ้นะฮะ ปับปับปับโอเคนะผมอติ แต่ผมหลบไม่ได้หลบไม่ได้เมื่อกี้หลบไม่ได้ ชึบ อุ้ยโดนตีตูดนะผมสำหรับลิงนะฮะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยแย่เนี่ยแย่เนี่ย ออกไปทาง แย่ โอเคนะผมเจอคนอีกรอบนึงนะฮะรอบนี้น่าจะเป็นรอบแก้ตัวนะครับผมไม่เป็นไร เมื่อกี้ผมเล่นบ้านะเพราะว่าก็เรียกแล้วผมโฟกัสกับเกมไม่ได้นะผม ก็เลยพลาดนิดหน่อยโจะโจะโจะ แต่รอบนี้ผมโฟกัสละ โอเคนะครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บตีออกไป โอเค ปับ ปับมือโดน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 ปึ๊บโอเคเด้งเข้าเด้งเข้า เราต้องเด้งสู้นะครับผม ปับปับปับไม่โดน โอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บโอเค โอเคนะผมไม่เป็นไรเราฆ่าเขาได้นะครับผม ถึงเราจะตายแต่เราก็ฆ่าเขาได้เนาะชึบ ชึบชึบอุ้ย โอเคโอเคโอเค ยืนไปก่อนยืนไปก่อนเราค่อนข้างใจเย็นนะครับผมเราต้องใจเย็นนะฮะเวลาได้ตัวนี้ ชึบ โอ้ยโดนทุกดอกเลย ชึบ ชึบชึบ เด้งไป ปับปับ ผ่าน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 แต่เห็นไหมทุกคน ulti ผมแรงมากนะผมดูเลือดของโรบินนะเมื่อกี้ ปับปับ จากเลือดครึ่งหลอดกว่าๆนี่คือเกือบตายเลยนะเชิบเชิบเชิบไม่โดน บอกจะไม่ได้กลางอากาศก็ยังเล่นกลางอากาศอยู่นะ <laughs> เรียบร้อยแต่มันไม่ค่อยได้โชว์ประสิทธิภาพยังไงก็ไม่รู้
Not over yet. My revenge is.
แต่เอาเป็นว่าเลือดมันก็ลดเยอะอยู่นะมันก็แรงอยู่นะครับผมโอเคนะทุกคนสำหรับในคลิปนี้ก็มีเท่านี้เด้อผมก็มาเล่นลาบาเซลเนาะแล้วก็อยากให้ทุกคนนะผมฝึกนะผมฝึกเล่นลาบาเซล skill ที่พื้นให้มันแม่นๆกันนะฮะเอาตรงจุดประสงค์ในคลิปนี้ก็คือมาส่งเสริมนะผมส่งเสริมให้ทุกคนเล่นลาบาเซลเนาะแล้วก็ skill ที่พื้นแม่นๆนะฮะ ฝึก skill แม่นๆนะผมเอาตรงๆไม่ต้องไปตดตัวละครใหม่ก็ได้นะครับ ฝึก skill ที่พื้นให้แม่นๆก็พอเพียงนะครับส่วน perk ที่ผมแนะนำในชุดช่วงเนี้ยผมจะแนะนำ perk นี้เป็นที่สุดนะผมเป็น combo ที่แบบว่าเน้น skill นะฮะไม่ใช่เน้น skill สิเน้น ulti แรงๆนะผมกดทีแบบขี้แตกขี้แต่ได้เลยนะฮะ แล้วก็ rune ก็แนะนำให้ใส่ rune ประมาณนี้แหละนะครับผมไม่ก็เปลี่ยนเป็น rune ไฟฟ้าก็ได้เนาะแต่แนะนำให้ใส่โล่น่าจะดีกว่านะครับในคลิปนี้ก็มีเท่านี้เดี๋ยวผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าติดตามครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ